มอชอยังน่าเป็นห่วง นักศึกษาเป็นไข้รอตรวจล้นศูนย์สุขภาพ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รอพบแพทย์ ณ ศูนย์สุขภาพของมหาวิทยาลัยจำนวนมาก พบส่วนใหญ่เป็นไข้ จึงมาตรวจเพราะเกรงว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ สองพันเก้า โดยทั้งศูนย์สุขภาพมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้ฝากเตือนและให้นักศึกษาเฝ้าสังเกตอาการของตน หากพบว่ามีไข้สูง ไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก ปวดศีรษะ หรือปวดกล้ามเนื้อ แล้วสงสัยว่าตนอาจเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ สองพันเก้า ให้รีบไปพบแพทย์โดยด่วน หากมีข้อสงสัย หรือข้อซักถามประการใด สามารถติดต่อศูนย์สุขภาพมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หรือจุดคัดกรองหน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลมหาราชได้ทันที